ขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่ดำนะครับที่ ให้คะแนนป้อนปู่ทองใบนะครับ ผมสี่ตะกร้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผม เดี๋ยวพ่อควานจะป้อนเลยนะครับ ผมสี่ตะกร้านะครับ ตัดพูดก็ไหม
ขอบพระคุณพี่ดำนะคะ ที่ฝากคะแนนนะคะมาป้อนให้คุณปู่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เอา
ครับ ให้ปู่
พูด
ครับผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่ดำนะครับ ผม ให้ คุณปู่ทองใบได้ทานนะครับ ผมอย่างอร่อยนะครับ คุณปู่ทองใบทานแล้วนะครับ ผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ผม คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งหวังปรารถนานะครับ ทุกประการนะครับ ผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ